เพื่อนๆวานข้าวให้ไก่กันนะคะ ตอนเย็นวันนี้จะมาทำกับข้าวกันนะคะ อันนี้เป็นข้าวเย็น ค่ะเพื่อนๆเราจะมาทำ2เมนูกันนะคะ วันนี้เนาะอันนี้จะมาทำซุปมะเขือนะคะ กับ ปลาทอดนะคะ วันนี้จะใช้ฟืนกับถ่านนะคะ นี่หมอนาต้มมะเขือไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาซุปมะเขือกันนะคะ แล้วก็มีปลาทอดปลานิลนะคะ ได้ปลามา2ตัวนะคะ ปลาเลี้ยงเองเนาะ นี่ก็จะทอดให้เด็กๆกินเนาะตัวนี้ตายแล้ว ค่ะเดี๋ยวมาทำเมนูกันนะคะวันนี้2อย่างข้าวเย็นนะคะอาหาร ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรา ต้มมะเขือเสร็จนะคะเราก็มาทอดปลากันต่อเลยนะคะเราใช้ไฟต่อเลยเนาะแต่ไม่ต้องใช้ไฟแรงเนาะ มาทอดปลากันต่อนะคะ แล้วก็ซุปมะเขือเลยเนาะ ระหว่างนี้ก็ทอดปลาเราไปก่อนนะคะเพื่อนๆมานาขอหมุนหน่อยนะคะ นี่ค่ะปลาของเรา2ตัวเนาะ ทอดไปเลยนะคะ ทอดรอ ซุปมะเขือนะคะก็เสร็จพอดีเนาะ ค่ะ ระหว่างทอดปลาเราก็ มาทำซุปมะเขือกันนะคะ ไป มา ซุปมะเขือกันเลยค่ะมาซุปมะเขือของโมนานะคะจะไม่ใช้ครกนะคะเดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะทำยังไงเนาะ แบบใหม่นะคะเราจะไม่ใช้ครกกันนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องเลยเนาะ ว่าจะทำยังไงเนาะเพื่อนใส่พริกผงนะคะ พริกป่นนะคะ ใส่ไปสัก ครึ่งช้อนก่อนเนาะ นี่ค่ะ และน้ำตาล ก็ ใส่หมดเลยอ่ะ ไม่เยอะหรอกนะคะ น้ำปลาก็ใส่หน่อยนึง นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ แล้วก็น้ำตาลนะคะเพื่อน อันนี้เป็น น้ำตาลนะใส่แล้ว อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ ใส่สัก นี่ค่ะ ใส่เยอะหน่อยเนาะผงชูรส <laughs> ต่อไป เป็นปลาร้านะคะเพื่อน ใส่ไปเลย นะคะ ใส่สัก2 ช้อน นะ1 2นะ แค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะ ต่อไปนี่ค่ะข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วใส่สัก2 ช้อนนะคะ ใส่เยอะๆอร่อย นะ ใส่ไปเลย อ่ะ ต่อไปเรามา ทำให้เข้ากันนะทำแบบนี้ไม่ต้องตำนะ เนี่ยง่ายๆนะเพื่อนไม่ต้องตำเลยเพื่อนคนไหน ไม่มีครกนะคะ ใช้แบบนี้ได้ค่ะ ขอให้ต้มมะเขือให้เปื่อยๆนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ใส่ปลาร้าเยอะๆเลยให้มัน เป็นน้ำคลุกคลิกไปเลยนะคะ <laughs> สดได้เลยเนาะ เดี๋ยวขอใส่ไฟให้ปลาทอดหน่อย <laughs> นะ อ่ะเราบี้ไปเลยนะคะบี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วค่อยใส่หอมผักชีเนาะ นี่ค่ะ บี้ไปเลยมะเขือเปื่อยแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงก็แหลกค่ะ ไม่ต้องห่วงว่า ไม่เหมือนกับตำนั่นแหละเนาะ นี่ค่ะ โอ้โหสงสัยจะเผ็ด <laughs> ใส่พริกผงเยอะ นี่ค่ะ บีไปเลยเนาะ ค่ะเพื่อนๆใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนจะเอาแหลกแค่ไหนคะ นี่ เพื่อนๆจะเอาแหลกแค่ไหนจะเอาเป็นตอนหรือจะเอาเป็น ก็ไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ <laughs> นี่นะคะ กลิ่นหอมมานะคะ กลิ่นข้าวคั่วหอมมากเดี๋ยวโมนาใส่ขอใส่ข้าวคั่วอีกสัก นิดหน่อยเนาะ น้ำปลาร้าใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอชิมสัก คำเนาะ รสชาติเป็นยังไงนะคะนี่ นะคะ นะคะ รสชาติเป็นยังไง อร่อยเหมือนเดิมนะคะ อร่อยเหมือนเดิม รู้สึกว่าจะน้ำปลาร้าเราจะถ้า2 ช้อนพอดีนะคะเพื่อน มันน่าร้อนมากขอเช็ดเหงื่อ ใส่น้ำปลาร้า2 ช้อนพอดีเนาะ อ่ะได้ที่แล้วเราใส่ผักลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องใช้ครกนะคะนี่ แค่นี้ก็ได้กินแล้วเวลาหนึ่งเนาะ ตอนเช้าก็อืดแล้วค่ะทำกินแค่ตอนเย็นก็พอแล้ว นี่เวลาเดียว นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ไม่ต้องใช้ครก ปลาทอดก็สวยงามแล้วนะคะนี่ค่ะ ปลาทอดก็เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้วนะคะปลาทอด เดี๋ยวจะดูหน่อยว่ามันสุกยัง ยังเดี๋ยวให้มันเหลืองอีกสักหน่อยเนาะ ยังไม่ไหม้นะคะแค่ให้มันเหลืองๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาตัก ซุปมะเขือใส่จานกันนะกินกับข้าวก็พอดีเนาะ นี่เรามาตัก อันนี้มันเลอะเทอะเปื้อนนะคะเดี๋ยวโมนาจะขอตัก ใส่จานนี้เนาะ เพื่อความสวยงามนะคะ ได้ที่แล้วค่ะซุปมะเขือของเรานะคะไม่ต้อง <laughs> ใส่คลุกตามเลย นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว น่ากินมาก น่ากินไหมคะเพื่อน นะคะ นี่ปลาทอดของเรานะคะ สวยงามค่ะ นี่สำหรับเด็กๆนะคะ คนโตก็กินซุปมะเขือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำไปใส่ตู้เย็นเนาะ นี่ค่ะ โมนาไม่เคยซื้อน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ โมนาจะทำ น้ำเย็นใส่ขันแบบนี้นะคะแล้วก็ จะใส่น้ำอย่างนี้เนาะ ก็กินน้ำเย็นตลอดนะคะขาดน้ำเย็นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะรอให้มัน หลุดจากขันเนาะแล้วก็เอาไปแช่ใหม่นะคะเช้าเย็นเช้าเย็นก็ใช้ได้ตลอดเลยไม่ต้องซื้อน้ำแข็งนะคะ นี่ก็เป็น กับข้าวของเรานะคะก็เสร็จแล้วเนาะ นี่ค่ะ แรงวัน อาหารเย็นของเราเนาะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ นี่ ค่ะ นี่ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีเนาะอาหารเย็นนะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็กินข้าวเย็นกันเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีกับข้าวอะไรนะคะ กดติดตามไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ